ทำอะไรกันนะลูกทำอะไรกัน
นี่
หนูทำอะไรกัน มันเละไหม ฮะ ทำอะไรกัน
ก็ไม่เปียก
เสื้อไม่เปียกแล้วไงกางเกงขาน่ะเปื้อนหมดเลย สกปรกหมดเลย อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรทำอะไร ลูกยูลูกโย มันสกปรก
ใส่น้ำไม่เอา
พอแล้วลูกไปเลยล้างขาเลย ทำไมแล้ว มันสกปรกเห็นไหมนะมันขึ้นหน้าแล้วนะลูก
ใส่น้ำขึ้นเติม
ไป
ใส่น้ำ
มันเผ็ดพริกอะจะไปจับมันทำไมเล่า
โอ้ใส่นี่เลย ใส่ผสมเติมเติม
น้องโยพอได้แล้ว
ไม่ใส่น้ำด้วย
แม่ไปแล้วนะ หนูไปอาบน้ำกันเองเลยนะสกปรกแม่ไม่อยากเล่นด้วย